ฟังข้อดีของการอัพ patch นี้ไปแล้วเนี่ยมาฟังข้อเสียของ patch นี้กันบ้าง มาดูกันว่าเราคิดตรงกันหรือเปล่านะคนดู ข้อเสียข้อที่ 1 เลยคือระบบใหม่ เกิดการงงแล้วก็ถามกันใหญ่ว่าระบบใหม่มันเกิดอะไรขึ้นมันบั๊กหรือจริง ๆ แล้วคะแนนพฤติกรรมมันน้อยหรืออะไรกันแน่ พี่โนก็ได้รวบรวมคำถามเหล่านี้เนี่ยไปถาม GM มาให้แล้ว ปรากฏว่ามันคือการอัปเดตระบบใหม่ไม่ใช่บั๊กแต่อย่างใด ฉะนั้นเวลาเราเล่นเกมแล้วเข้าไปในตี้ไม่ว่าจะเป็นแชทโลกหรือเชิญคนที่ไม่ใช่เพื่อนเข้ามาเนี่ยเราจะต้องเปิดหูคนในทีมของเราด้วย นอกจากนั้นยังไม่พอฮะถ้าคนที่ไม่ใช่เพื่อนแล้วอยู่ทีมเดียวกันกับเราเนี่ยต้องการฟังเสียงเราเขาจะต้องเปิดหูเราด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่โนมองว่ามันเป็นข้อเสีย มันแลดูยุ่งยากเป็นนิดนึง พี่มองว่าระบบเก่าเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว สามารถเปิดปิดไมค์ได้หรือปิดหูคนที่ไม่อยากได้ยินก็ได้ ต่อมาด้วยข้อเสียที่2ฮะ AC80 จะแรงไปไหนคะคุณพี่แม่เรียกว่าปืนในเกม Free Fire อัปเดตมาแต่ละทีเนี่ยไม่เคยจะสมดุลเลย รอบที่แล้วเนี่ย VSS ก็โกงจนน่าเกลียดมาถึง patch นี้เนี่ยบอกเลยว่า AC80 เนี่ยเป็นปืน No One ที่ทุกคนจะหากันเลย แล้วที่สำคัญคือมีขายในตู้ 200 เองสำหรับใครที่วิ่งอยู่ดีๆ แล้ววูบลงไปนอนกับพื้นเนี่ยให้สังเกตได้เลยว่าโดน AC80 บอกเลยว่ามัน god มากมันแรงมาก แล้วที่สำคัญไม่ต้องเล่นกับเด็กแรงก็ได้นะฮะเนื่องจาก AC80 เนี่ยมันเป็นปืน True Damage อยู่แล้วเวลายิงโดนยิ่งแต่ยิงโดนเนี่ยยิ่งแต่แรง ฉะนั้นน้องๆไม่ต้องแปลกใจเม็ดแรกไม่เท่าไหร่เม็ดที่ 2 ลงนอนกับพื้นได้แล้วจ้ะแล้วใครที่คิดว่าจะเอา skill ตัวถึกๆไปเนี่ยไม่รอดเหมือนกันจ้ะข้อที่ 3 อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดเหมือนกันหรือเปล่านะ skill นารุโตะบทที่ 2 แทบจะสู้บทที่ 1 ไม่ได้เลยแหมก็บทที่ 1 ดันแก่นซากุระพันปักษากระสุนวงจักรโอ้ย everything จริงกับเบลเวอร์